และต้องบอกเลยนะครับว่าซีเกมเนี่ยโอ้โหสุดเดือดแล้วครับอะไรมันจะไปโป๊ะเชะขนาดนั้นเนี่ยแหละครับต้องบอกเลยครับว่าทั้งบอลชายบอลหญิงเนี่ยมันเจอกันตั้งแต่รอบแรกเลยนะครับเหมือนนัดไว้นะครับเหมือนจับมาแล้วรู้อยู่แล้วว่าอยู่ใบไหนเนี่ยนะครับแล้วก็มันลงล็อกเจอกับไทยเนี่ยครับคือเรียกง่ายๆว่าตั้งแต่จับร่วมสายมาเนี่ยก็แทบจะเก็บกระเป๋ากลับบ้านไล่ให้กลับไปเร็วๆล่ะครับและคอมเมนต์นี่ยังเดือดเลยนะพอไปไล่เช็คมาเนี่ยโอ้โหด่ายับนะครับไม่อยากให้มาขับพ้นประเทศคือมีทุกรูปแบบจริงๆนะครับอ่ะเดี๋ยววันนี้ลองมาติดตามมานะครับในเรื่องของการแข่งขันไทยฟาดเขมรล่ะครับตั้งแต่หัววันเลยทีเดียวนะฮะคือการแข่งขันฟุตบอลครั้งนี้เนี่ยก็ส่อแววไว้แล้วแหละนะครับว่ามันจะต้องมีความพีคตั้งแต่เปิดหัวการแข่งขันไม่ต้องรอไปถึงรอบรองเลยนะครับเพราะว่าการแข่งขันครั้งนี้เนี่ยเขาจะเอาที่หนึ่งของสายทุกสายเรามีสามสายใช่ไหมก็หนึ่ง สอง สามแล้วก็อันดับสองที่ดีที่สุดคือมันเดือดตั้งแต่นัดแรกนัดสองเรียบร้อยแล้วนะครับเพราะว่ามันมีประเด็นกันอยู่เนี่ยนะครับก็เรื่องที่ไทยกับกัมพูชาเนี่ยไฟกันแต่ว่าตอนนี้ต้องมาไฟกันอีกทีในสนามกีฬาฟุตบอลแล้วก็เป็นประเทศของไทยแล้วดื้อด้วยนะไม่อยากให้มานะครับก็จะมานะครับแล้วตอนแรกเนี่ยเหมือนกับจะไม่ส่งแต่ก็ดื้อแพ่งเหมือนก็อยากจะมาหาเรื่องหรือหาอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยนะครับสำหรับทางด้านของกัมพูชาอะแต่ในเมื่อมันหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับอยากจะมาก็ต้องมานะครับสำหรับสายเนี่ยก็มีการจับสลากนะครับทางด้านของโค้ชหรั่งชันวิทย์เนี่ยมีการเปิดเผยนะครับในส่วนของการบริหารเนี่ยมองเอาไว้ว่าไม่ง่ายเพราะหลายชาติเนี่ยพัฒนาขึ้นมาใกล้เคียงกันหมดการอยู่กับกัมพูชาในรอบแรกเนี่ยดีแล้วเออเพราะถ้าต้องไปเจอกันในรอบน็อกเอาท์เดี๋ยวมีประเด็นแน่นอนนะครับการเจอกับกัมพูชาเอาจริงนะผมว่าไม่น่าจะเข้ามาน็อกเอาท์ได้ถ้าเขาอยู่สายอื่นก็ไม่น่าเข้ามาได้นะครับการเจอกับกัมพูชาถือเป็นการจับสลากที่ตั้งใจพอสมควรไอ้ตรงเนี้ยอาจารย์หลังว่าประมาณนี้อาจจะแบบสื่อสารอาจจะคลาดเคลื่อนนิดหน่อยนะครับเพราะว่าตั้งใจอยู่เลยนี่คือเหมือนกับว่ามาอยู่แล้วมาแน่ๆนะครับแต่อธิษฐานเอาไว้ว่าไม่อยากเจอกันในรอบลึกก็คือเหมือนว่าอยากจะเจออ่าแล้วมันก็เข้ามาเจอกันพอดีและในการเล่นที่จังหวัดสงขลาการดูแลรักษาความปลอดภัยน่าจะดีกว่าด้วยแต่ว่าหลังจากนี้ครับทางสมาคมก็คงจะต้องพูดคุยกับหัวหน้าผู้ฝึกสอนก็คือพี่วังธวัชชัยดำรงอ่อนตระกูลนะครับก็หารือกันต่อไปนะว่าจะเอายังไงเป็นแบบไหนดียิงสักโหลนึงเลยไหมสิบสองลูกเนี่ยกะถล่มเลยนะฮะอันเนี้ยคือคอมเมนต์มาอย่างนี้เลยนะเออเออคือกะสอยแหลกอะเอาให้จมดินน่ะนะครับคือติมอร์เนี่ยก็จะเป็นอีกหนึ่งชาติด้วยนะที่แบบเหมือนมาโวยวายว่าแบบเฮ้ยอ้าวทำไมไม่มีชื่อติมอร์มาร่วมแข่งขันนะครับบิ๊กแนทก็ยืนยันว่าเป็นไปไม่ได้ที่ไทยเนี่ยจะตกหล่นนะคุณลืมเองหรือเปล่าก็เช็คกันละเอียดถี่ถ้วนหลังจากมีการปิดประกาศการส่งชื่อนะครับ entry form เนี่ย by name นะครับที่ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับมีเพียงเก้าประเทศเท่านั้นซึ่งพอมาตรงนี้แล้วเนี่ยเราก็ต้องมาดูไงว่ายังไงสุดท้ายแล้วแกลืมส่งเองไงพอลืมส่งเองก็เลยแบบอ้าวแล้วมาโทษเราได้ยังไงล่ะแบบนี้ไม่ใช่ซะแล้วนะครับมาโทษอย่างนี้ไม่ถูกต้องนะครับก็เลยกลายเป็นว่าตอนนี้เนี่ยก็ต้องไปขอทาง เอ เอฟ เอฟ เอานะครับแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยก็มาอยู่ร่วมสายกับไทยซึ่งการจับสลากแบ่งสายก็เป็นสาย เอ มีทีมชาติไทยกัมพูชาติมอร์คือมันจะเดือดนะกัมพูชาเนี่ยแหละครับหวานเจี๊ยบนะครับที่เหลือก็ต้องบอกว่าเข้ารอบนะฮะขณะที่กลุ่ม B เนี่ยหนักอยู่นะเวียดนามมาเลลาวแข่งทุกทีมนะเออสาย C ครับสิงคโปร์อินโดเมียนมาฟิลิปปินส์ก็เตะกันหวดกันยับเหมือนกันนะครับสุดท้ายแล้วต้องมาดูว่าอันดับหนึ่งอันดับสองเนี่ยจะเป็นใครในแต่ละสายนะครับเพื่อลุ้นในการเข้ารอบรองชนะเลิศไปเลยนั่นเองนะขณะที่ทีมชาติไทยชุดฟุตบอลหญิงกันบ้างดีกว่ามันก็มาลงล็อกเหมือนนัดกันไว้นะครับมีทีมชาติไทยกัมพูชาสิงคโปร์อินโดคือมีครบบอกได้เลยว่ามีครบนะฮะมากันเพียบแต่ว่าเดือดอยู่นะกลุ่ม B เวียดนามเมียนมาฟิลิปปินส์มาเลนะครับบอลหญิงเนี่ยผมว่าทั้งชายทั้งหญิงเนี่ยก็ซัดกันยับอยู่แล้วนะครับในการแข่งขันครั้งนี้และเราก็หวังว่าเราจะได้เหรียญทองด้วยนะครับทั้งชายแล้วก็หญิงนั่นเองนะครับส่วนคอมเมนต์เนี่ยที่จัดหนักจัดเต็มเลยนะคือต้องบอกเลยนะฮะว่าเดือดนะครับอย่างตอนจับสลากเนี่ยอาจารย์คงคิดเลยว่าถ้าเจอรอบลึกอาจจะไม่ได้เจอเลยเอาเลยดีกว่านะครับ <laughs> คือเจอกันก่อนเลยนะเตรียมหมัดเตรียมแข้งให้พร้อมวัยรุ่นโอ้โหสมใจจริงๆจัดให้หนักเนี่ยคอมเมนต์ก็จะไล่เลียงประมาณนี้จัดไปวัยรุ่นล็อกไว้แล้ว <laughs> โอ้โห คือต้องยอมรับนะครับว่าการเจอกันในรอบแรกเนี่ยเออให้มันจบๆไปจะได้กลับๆไปนะครับไม่ต้องอยู่รอเพราะว่าเดี๋ยวเจอรอบน็อกเอาท์เนี่ยเดือดแน่ไม่เจอรอบแรกๆรอบลึกก็ไม่ได้เจออย่าประมาทอย่าได้แบบห่างๆจะได้ล้อได้เต็มที่เอ้ยนะครับอีกคอมเมนต์หนึ่งก็บอกว่าเอาให้ยับนะครับเต็มสนามแน่นอนคนดูบอกเลยเข้าไปด่านะครับโอ้โหเออแต่ว่าเกมเจอเขมรนี่น่าจะเต็มนะ เอาให้หนักบอลขี้คุยแบบนี้ครับจัดไปเลยสงขลาเตรียมธงชาติไทยพร้อมเชียร์ถ้าเจอรอบลึกนี่คงไม่มีทางหรอกครับกัมพูชาไม่เข้าแน่ขอสิบเอ็ดลูกครับผมขอไปแล้วนะสิบสองลูกงวดนี้ไทยเปิดก่อนเขมรจะฟ้อง ยู เอ็น อีกหรือเปล่านะครับจับวางนะครับจัดให้หนักครับไทยแลนด์สู้ๆจะไปบอลโลกเออนะกลัวมันจะไปฟ้องศาลนะดิครับทำร้ายจิตใจนะครับเป็นประเด็นแน่นอนนะครับในเรื่องนี้ครับสำหรับการแข่งขันซีเกมเนี่ยที่จะเจอกับกัมพูชาเนี่ยไม่รอดอยู่แล้วนะครับยังไงก็โดนขณะเดียวกันนะครับอีกเรื่องที่น่าเป็นห่วงเหมือนกันนะคืออันเนี้ยโดนแซงแน่ถ้าเขามีนะครับไม่แง่มุมใดก็แง่มุมหนึ่งนะครับในการจัดการแข่งขันหรือว่าจัดคอนเสิร์ตจัดฟุตบอลมหกรรมต่างๆเพราะว่าเวียดนามครับเตรียมทุ่มทุนสร้างสนามกีฬาแห่งใหม่ สุดล้ำหลังคาแบบเปิดปิดอัตโนมัติ คือเวียดนามต้องบอกเลยนะครับว่าเริ่มก่อสร้างนะครับสนามกีฬาแห่งใหม่หนึ่งในสนามที่ทันสมัยที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้คือถ้าเขามีอันเนี้ยผมบอกได้เลยว่าน่ากลัวเอาจริงน่ากลัวเพราะว่ามันจะแซงเราในหลายๆเรื่องนะในหลายๆมิติโอเคทีมฟุตบอลเราถ้าชนะเขาก็ดีอยู่แล้วนะครับแต่ว่าเขาเนี่ยเวลาจัดรายการอะไรอย่างเงี้ยมันดูน่าสนใจไงนะครับไม่ได้เพียงแค่ฟุตบอลด้วยนะเออแล้วตอนนี้เนี่ยเขาเนี่ยนะครับจะมีสนามที่มันทันสมัยหรูหราอลังการนะครับโดยอันเนี้ยต้องบอกว่าการดำเนินการโดยกระทรวงความมั่นคงสาธารณะของเวียดนามเนี่ยหรือ Ministry of Public Security นะครับจะทำให้สนามแห่งนี้มีความจุ หกหมื่น ที่นั่งครอบคลุมพื้นที่กว่า ห้าหมื่นห้าพัน ตารางเมตรและก็ติดตั้งสิ่งอำนวยความสะดวกระดับโลกเนี่ยครบครันไปเลยโอ้โหคือ น่าเสียดายเราอยากอยากอยากมีมากนะครับไอ้ตรงนี้เนี่ยหนึ่งในจุดเด่นสำคัญคือเทคโนโลยีหลังคาแบบเปิดปิดเนี่ยโอ้โหฝนไม่ต้องกลัวเลยเปิดปิดได้นะครับซึ่งสามารถจะเล่นได้นะครับยี่สิบสี่ชั่วโมงอยู่แล้วแบบเนี้ยนะครับแล้วก็ใช้เวลาเปิดปิดแค่ สิบสองถึงยี่สิบ นาทีโดยได้รับแรงบันดาลใจจากการออกแบบสนาม เอ ที แอนด์ ที Stadium ในสหรัฐอเมริกานะครับพื้นสนามจะใช้ระบบ Hybrid Modular Turf System ผสมผสานหญ้าธรรมชาติและเส้นใยสังเคราะห์ทำให้สามารถเปลี่ยนหรือย้ายโมดูลของสนามได้เหมาะทั้งการแข่งขันกีฬาและอีเวนต์นี่ไงโอ้โหสนามใหม่นี่ยังจะติดตั้งจอ แอล อี ดี ขนาดยักษ์ระบบแสงสีเสียงขั้นสูงเพื่อรองรับการถ่ายทอดสดและกิจกรรมบันเทิงโอ้โหโดยคาดว่าจะเป็นแลนด์มาร์คของเวียดนามอ่ะนะและกลายเป็นก้าวสำคัญในการยกระดับโครงสร้างด้านกีฬาและอีเวนต์ของประเทศเอาเว้ยเฮ้ยนะเนี่ยคอมเมนต์มาเลยบอกอายเว้ยเฮ้ยประเทศไทยเมื่อไหร่จะมีนะอยากมีไทยขอ แปดหมื่น เลยนะของเวียดนาม หกหมื่น ไทยเอา แปดหมื่น ใครเอาด้วยโอนมาเลย <laughs> โอ้โหไม่ใช่แล้วอันนี้นะครับเวียดนามใช้เวลาสิบห้าปีแซงไทยตอนนี้ผ่านไปแล้วสิบเอ็ดปีไม่เกินปี สองพันสามสิบ จี ดี พี ข้ามประเทศไทยแน่นอนโอ้โหเอาจริงนะ เฮ้อนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นหนึ่งใน ในสิ่งที่ถ้าหากว่ามีแล้วเนี่ยมันยกระดับได้มากๆจริงอะในทุกมุมมองเลยนะครับเราก็นะภาวนาว่าสักวันหนึ่งเราจะต้องมีสนามแบบเปิดปิดได้เพราะว่าเรื่องของฝนทำให้ performance หรือว่าผลการแข่งขันของเรามาตรฐานของเราเนี่ยในการเล่นก็บางทีค่อนข้างที่จะไม่ได้มาตรฐานแล้วกันนะอ่ะนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลถ้าหากว่าชื่นชอบอย่าลืมติดตามกันได้โดยการกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดทุกคลิปความเคลื่อนไหวนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
ใครอยากได้ทาวน์โฮม สาม ชั้นดูทางนี้เลยนะครับ พื้นที่จุใจทำเลทองติดเรียบทางด่วนนะครับ ใกล้ห้างสรรพสินค้าแฟชั่นไอแลนด์คริสตัลพาร์คและที่สำคัญเซ็นทรัลอีสต์วิลล์ไปแป๊บเดียวถึงครับ และต้องบอกเลยนะครับว่าตกแต่งพร้อมอยู่นะครับ สามารถถือกระเป๋าใบเดียวเข้าอยู่ได้เลย และที่สำคัญโซลาร์เซลล์ติดมาให้เรียบร้อยแล้วประหยัดค่าไฟของคุณไปถึง ห้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ในทุกเดือน โดยไม่ต้องติดเองแบบนี้ อย่ารอช้ารีบซื้อกันได้เลยครับ